เออมาทางพี่ยิงมาทางพี่เลย
ต่ำๆหมด
เออต่ำๆจวดมาเลยลงตุ่มเลย
ว้าว
แล้ว ได้แต่แอบดู โอ้เป็นชุดเลยนั่น
น้อยน้อย
สกัดให้ดูสกัดให้นอกเป็นไรเนาะ
แม่โอ้ย โอ้ยหมดบ้องแล้วมั้งนั่น เอาเตือนแล้วนะของเทศนั่นนี่ถ้าของมักเตือนแล้ว
เอาเสียงอยู่ใกล้บ่
ลบก่อนเขตเราครับ
ไป
พูดมาแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้ อัพ เอาขึ้นรุนแรงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเสียชัว
รู้แล้ว
ไอ้แม่เอา
บึ้มเอา
มันคือมามามาใกล้ๆเด้
มันโค้ง โอ้ ลงเลยนะ มาไม่มีจุดกัดเลยนะ
ขึ้นมาอีกแล้วพุ่นโอ้ทั้งหัวเฮาแล้วตัวนี้บ่แม่นบ่
ยิ่งคักยิ่งนี่แต่ว่า ยิ่งคักเถอะ
นี่ว่าจะจุดเฮานี่เนาะจะจุดเฉยอยู่
ลูกใหญ่ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ามาเอาเฮ้ยลบไปลบไปเฮ้ยลบไป เฮ้ยลบไป
โอเคผ่าน เนี่ยมันตัวดำตัวดำตัวดำขึ้นมามาเนี่ย เนี่ยตัวนี้เสียมันจะได้เนี่ยนี่เสียตัวเนี้ย ตัวนี้มันยิงมาจับแล้วเนี่ยเออ มาจับเด้อ
มันหนาวอ่ะ
ลบลบลบ
เบิ่ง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 
นี่นี่นี่หนาวนะ
เอาแล้วโอ้
มันสกัดได้ทางนี้มันสกัดได้
เอาเบิ่งดีเบิ่งดีให้ต้องเบิ่งความ
ไก่นี่ไหม
มันสกัดได้อยู่
ปิดไฟได้ปิดไฟได้ปิดไฟได้ปิดไฟนะ ปิดไฟก่อนนะ
นี่ไปถอดปลั๊กข้างในไหมถอดปลั๊กข้างในน่ะเขาจะได้เห็นแสงไฟ เขาจะได้เห็นแสงมันถอดปลั๊กเลย
มันจับผู้หอนคือเอาล่ะ
มันไม่งั้นสั้นมันจะได้เห็นแสง
จับผู้หอนเรา
ถอดปลั๊กสายตั้งใต้ไหมน้ำสายเข้าไปไหม
จับผู้หอน
ใจ
ฮะ
คือเอาจับผู้หอน
มันมาแมนคือสายไฟเขาจะได้เห็นลูกระเบิดดีไหมความหมายนั่นน่ะ
น้ำใจ
เออเห็นมันมืดเขา
น้ำใจ
กินเหล้าเบิ่ง
มันมืดเขาเห็นแสง
กินเหล้าเบิ่งอันนี้บ่
อืม นี่แหละกินแล้วบุ้งไฟไม่หนักกันละ
พอได้อยู่เนาะ
บุ้งไฟ
คันเขาบ่นี่เขาก็บ่เห็นแสงเนาะมันมันเปลี่ยนเนาะ
เกียร์ว่าลงกัน
ห่วย
นี่
นี่มันหนาวไอ้เนาะ
ยิงจากส้นนี่
บ่ทันเลยข่อยเรียนมาว่าสิมาเบิ่งล่ะ
ลูกเดี๋ยว
เอ้าแต่ว่ายิงมาทางมันตัวนี่
อันยิงซี่เนี่ยเขาสกัดได้เบิร์ดนี่นี่ขึ้นมาเห็นว่าตายเบิร์ด
รถบันมัน
บอกยังไรปะ
ตายเบิร์ดนี่
โอ้นั่น
อ๋อแม่บอกไรปะ
ตายเบิร์ด
ตาย
บ่ฮอดดอก
เออทางเขาได้นั่น
ไม่หน่อยหน่อยไม่หน่อยน่ะ
โอ้ยทางเฮาต้องลบตัว
โอ้ย
ปาด
ทางเฮานั่นนี่
ไม่เหลือเลย เฮ้ยเฮ้ยเตือนแล้วอึบหมอบหมอบหมอบ
ลบไปลบไป
ม็อบม็อบ
เอาอีกเอา
ลบไป